โอ้ยมันยังมันไม่ค่อยสนุกบอสกันนะฮะ ผมไม่ได้เล่นมานานแล้วมันน่าจะมีอะไรที่เปลี่ยนแปลงไปเยอะ อะไรเนี่ยเต็มหน้าจอเลย โดนคิวบายเหรอ คิวบายสปอนบ๊อบ อะไรวะ มันก็ง่ายขนาดนั้นเลยเหรอ ไปวิ่งลงไปข้างล่างกัน โอ้โห เวรกรรมละ ชิบหายอ่ะก็มาได้ ผมจะมาตามอัปเดตใหม่นะครับผมหลังจากที่เจ้าโซนิกมาเนาะ มันจะมีมัฟเฟดดี้ด้วยใช่ไหม อุ้ยอุ้ยอุ้ยตัวก้อนน้ำแข็งด้วยเหรอ no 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 จะตัวก้อนน้ำแข็งนะครับ จะถ่ายเป็นปกก่อน ก้อนน้ำแข็ง no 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 สไลด์สไลด์ไปไหนวะ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ ฮึบฮะฮะ โอเคดูด ผมจะขึ้นไปข้างบนอ่ะ เฮ้ยก็ยังไง ขึ้นไปข้างบนน่ะจะขึ้นยังไงดี ซานิก โซเซสที่เขาทำอย่างนั้นนะครับ ซานิก ทำอย่างนั้นทำให้แหลกขึ้นเนี่ย ไปฉายดีเออทำไมไม่ใช้มา ไปลุกลุก
อ๋อคือหาดัง เดียว
เปลี่ยนเปลี่ยนแบบข้างเนาะ ข้างมันแบบดี ซับไปซับมาได้
มันยังไม่หายไปเหรอตัวนั้น
เจอาต้องเรียกว่า
เออ วัด ตัวอะไรค่ะ ตัวอะไรค่ะวะ ตัวอะไรค่ะถาม ถามแล้วมึงต้องตอบตัวอะไรค่ะกูเมื่อกี้ อ๋อใช่ไหมแล้ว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  อืมตัวน้ำแข็ง น้ำแข็งกับน้ำแข็ง ตัวน้ำแข็งกับน้ำแข็ง โซสปูกี้ ฮึบ ฮึบ ใจ ยา ไอ้ ให้เป็นประตูเลยวะ ตัวน้ำแข็งแล้วก็ตัวซานิกนะครับผมแล้วก็มัฟเฟดดี้เนาะแล้วก็สปอนบ๊อบ ใช่ไหมเดี๋ยวผมจะไปถ่ายให้หมดเลยนะครับผมไฮไลท์เรา ตอนนี้ผมจะไม่ไปรีวิว map นะผมผมจะไป ไปให้ได้เลย ลงไปข้างล่างลงไปหา ลงไปใน backroom กัน มันก็เจอน้องมัฟเฟดดี้ก่อน ซานิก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  ลูกน้องซานิกแล้วเว้ย มีน้ำแข็งซานิกแล้วก็มัฟเฟดดี้ใช่ไหมแล้วก็ตัวสปอนบ๊อบ อุ้ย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  speed ไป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  ไอตัวเออนี่นี่ตัวนี้ฆ่าผม ผมจะไปเนี่ย ใครก็ได้ พาฉันไปหา backroom หน่อย ไป อือ โดนคิวอีกแล้วฮะโดนคิวแบบคิวแบบ The worst เลยอะ เลยคิวแบบอยากจะตบหน้าผู้พัฒนาเลย เออเออ เออ วิ่งไปวิ่งไปวิ่งไป โอ้โหตัวน้ำแข็ง โอ้ย อยากไป Backroom ก็อยากไปนะอยากเจอไอ้นั่นเดี๋ยวมาเฟดดี้เดี๋ยวมันอาจจะเอาออกแล้วมั้ง ฝั่งนี้กัน ผมจะไป Backroom อ่ะไปเก็บรูปสปอนบ๊อบ เฮ้ย แย่ ผมได้เข้ามาใน Backroom แล้วนะนี่ไง โอเคได้รูปละไม่เอาละ โอเค
มาเดี๋ยวเขาเลย
ตุ้ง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  ที่ต้องตายใส่คนที่อยู่ในนั้น ตายตายเพราะซานี่ มีตัวน้ำแข็งแล้วก็ตัวมัฟเฟดดี้มัฟเฟดดี้น่าจะเอาออกแล้วเพราะไม่เห็น ตัวหลักๆที่ผมเห็นในคลิปนี้ก่อนแล้วกันนะ สไลด์ อ้า มันสไลด์แล้วมันไม่ติดอะแล้วมันไม่ติดอย่างอื่นอะเออ
สอง สองก็ดีอยู่
โอเคนี่คือที่ใหม่นะ
นี่ก็เป็นหมื่นอยู่
นี่คือสถานที่ใหม่
มันเป็นความฐานนี้
โอเค ประมาณนี้ เชี่ย ช่างมันไปทางนี้ก็ได้
ร้านอยู่ข้างล่างกัน
อยากเจอมัฟเฟดดี้อ่ะ เออ what ฮะ ผมเจอ Backroom แล้วนะครับผม ก็จะไม่เข้าไปละเดี๋ยวรอ อี พี ต่อไป โอ้โห เออ อืมวิ่งไปวิ่งไปเออเออเข้าดิเข้าดิเข้าดิมันไม่เข้าอ่ะ มันไม่เข้าอ่ะมันชนมันไม่เข้าอ่ะ นี่คือที่ไหน อ๋อข้างบนโอเค บาย โอเคเจอแจ็คพอต ลงไปปุ๊บกลายเป็นศพ มาได้เวลามาเจอแจ็คพอตแล้วอู้ อู้ไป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 โอ้ตัวนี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 ้เออเออ
อ่ะ
ได้เป๊ะลงไป ได้
ไม่ได้
มันเปลี่ยนออกคนเดียวกัน
ตุ้ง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 
เต้นอยู่
แล้ว
โอเคโซนิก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 อ่าฮะตัวน้ำแข็ง
ถึงว่าเสียงอย่างอ้ายได้ดีบ่ได้เนี่ยนะนะ
ตัวน้ำแข็งมีหลายช็อตเลยที่มันเด่น
แต่มันจะพากันแหลกมันก็ ว่า
ช็อตน้ำแข็งช็อตน้ำแข็ง
นี่นี่ดีไอ้นี่คือไม้จะยาวอยู่
อืม บางคนให้มาให้นี่เม็ดใช่ไหม
ตุ้ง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 
อะไรอ่ะไอ้นี่พอได้
ตุ้ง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 ตุ้
สามสิบสี่สิบหน่อยมาก
งตุ้งตุ้ง
อยู่บ่พอซ่าจะได้แบบเนี้ยแต่ รถบ่คอมบอกอะ มันก็แรงนะ จะเป็นออกก่อนเนาะ รถน้ำก็ออกก่อน
โอ้ โอ้
ไม่ได้
ยวิ่งไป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 เออ
ไหม ฮะ โอเค
โอเคแล้วก็ผมสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วย